ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันเป้าหมายของผมต่อไปคือ หมื่น Subscribe นะครับทุกคน ยังไงก็ฝากทุกคนส่งกำลังใจกดไลค์กด sub ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ เชิญรับชมคลิปกันได้เลยครับทุกคน let's go.
โหด่านนี้ ไม่ชอบเลยเว้ยด่านเนี่ย เอาจริงนะไม่ชอบเลย เฮ้ยกิ่วบนได้ด้วยวะทุกคน เพิ่งรู้นะเนี่ยดูดิ ให้ผมใส่ล็อกเครื่องมานี่หว่า อยู่ไหนกันเลย ตรงนี้มีรอย แต่ไม่ไปหรอก ผมจะขึ้นบน ตอนนั้นเครื่องมันล็อกนะเราไม่ไปเสียเวลา เรามาเช็คเครื่องที่มัน ไม่ล็อกดีกว่า มีไหมเจ๊ เชี่ยไม่มีอยู่ไหนกันวะเนี่ย เห็นรอยนะ นี่ไง หลบก่อน เข้าที่หน้าเชี่ย ไม่โดน โดนแล้วหนึ่ง โดนแล้วสอง ขอฟาดไปก่อนหนึ่งเทีย ไปไหนพ่อหนุ่มไปไหน โบะ ไม่โดนได้ยังไงช็อตนี้ เจียสัมผัส อุ้ย เดินกลับอ่ะ กู ตีจบจบไปซะ โอเค ขาวๆหน่อยเว้ยขาวๆหน่อย คนปั่นแตกว่ะ โบ๊ะ โอเคตอนนี้มีเครื่องแรงตรงนี้นะเห็นปะ ออร่าโอเค โดน ไม่โดนแม่งเดี๋ยวกลับก่อน อะไรลีออนลีออนอะไร พังเครื่องจากระยะไกล ผมไม่ได้ skill เลยเว้ย เอาเสาเอาเสาธรรมดาก่อน เครื่องยังไม่แรงเท่าไหร่ มีคนวิ่งมานะวิ่งกลับแล้วเหรอ ไม่โดน อ้าวโดนนะเงี้ย เอาโดนนะอ้าวโดนนะ อ้าวโดนนะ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  อ้าวโดนนะอ้าวโดนนะอ้าวโดนนะ <laughs> พอดีกูเป็นแล้วดิมาดิ อะไรเราอะไรเล่าแนนซี่ ชีวิตนี้ไม่เอาอะไรแล้วเหรอฮะ ชีวิตนี้ไม่เอาอะไรแล้ว มุดครับ ตอนนี้ เฮ้ยติดอะไรลักหนาน่ะผมอะ เจ็บ แอบหล่อโอ้ยเฮีย เทคโนโลยี <laughs> โอเค โอ้โหน้อง ได้ดีวะ เฮ้ยมันใช้ไม่ได้ skill มึงใช่ไหมมึงใช่ไหมมึงใช่ไหมเมื่อกี้มึงใช่ไหม ตาอยากจะบอดมองไม่เห็นเลยเมื่อกี้ หมุดไปครับ คนข้างบน โบะไป เชี่ยโดดลงมาอย่างนี้เลย <laughs> เฮีย ขึ้นไป เกินไป เดี๋ยวเราขอผังเครื่องเฮ้ยขอผังเครื่องอะไรขอพังเครื่อง นี่เขาเรียกว่า พังเครื่องแจกระยะไกล สุด <laughs> สุดติ่งเลย นี่อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับผมใส่แอนอนมา แอนอนผมมันดี อือหือไม่โดนว่ะ ถ้าโดนนะมึงเอ้ย มันไม่ได้เนี่ยมันใช้คิวไม่ได้ปะใช่ปะ เจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่ง เกินไปว่ะทุกคน <coughs> แจกจ่ายไปคนละเฟสสองเฟส คนนี้สาวขาวอย่างวะไม่แน่ใจเลย มุด โอเคเราเห็นออร่าครับผมเรา เจ็บ โอ้ย เวอร์ไป <laughs> นี่โมลียัง โอ้ยไม่ได้ ตอนไปโลกกับด้านถ้าพลิกแมปได้ ไปอย่างนั้น <laughs> ตอนไหมครับ จะเท่มาก โหพลิกแมปด้วยเหรอ เออก็จริงนะมันก็มันก็น่าจะเท่อยู่แหละแต่ว่า <laughs> มันก็ เวอร์อยู่นะ อยู่ไหนกันเนี่ย โอ้โหเจ็บไปเลยดอกนี้เพื่อเตี่ย แนนซี่ ยัมมี่ยัมมี่ยัมมี่ อยู่ไหนวะเลี้ยวไหนเลี้ยวไหน ตุ่ม โอเทมผมไปแล้วว่ะทุกคน ว่าเจอใครแทนเนี่ย อ่าเรียบร้อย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  เอาเรียบร้อยเรียบร้อยอีกทีเดียว ทีเดียว ทีเดียวโอ้โหไม่โดน โอ้ย ทีเดียวเพื่อน อ้าวจังหวะนี้แหละ ที่ผมรอคอยเอา โอเค หักคอเป็นไง ยกหลบ skill <laughs> อยู่ข้างบนนะคนหนึ่ง เฮ้ยตรงนี้มีคนเจ็บ อือหือมาไงแนนซี่ ไม่ใช่ครับไม่ใช่แนนซี่ใช่ป่าวะ แนนซี่ดิ คนดีคนเดิมของพี่ ไม่โดนป่ะ พับเลย จิตวิทยา เฮ้ยไม่โดน อยู่นี่แหละ ไม่โดนเฮีย เรียบร้อยเรียบร้อย หมดนี้ได้ยังได้แล้วมา อืม อืม เซนเซอร์ให้ด้วยเป็นไง แป๊บนึงนะผมขออนุญาต โอเค เจอคนไล่ตรงนู้น เฮ้ย เครื่องมันเสร็จไว้มันเอาเครื่องเสร็จไว้ ใครวะ โดดไหม โดดไหมเนี่ยวะเอ้ยผมลงไม่ได้หรอลงได้อยู่ ลีออน ไปไหน เย็ดวิ่งทำไมล่ะวิ่งกลับมาวิ่งกลับมาทำไมกลับมาทำไม เย็ดเด้อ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  ครับเออ เฮ้ยโดนเลยเฮีย อ่าเรียบร้อย โอเคโอ้โหเป็นไง perk add-on ผมแม่งดีจัดทุกคน ไม่โดน โอ้ยเชี่ยมียึกด้วย เอาทำเป็นเล่นไปละ ฮะ โอเค โมลีไป อืมอยู่ในโลกัน เชี่ย ขอจั่ว แขวนแบบ แขวนแบบทุกคนอะ อืมไฟสายไฟฉายสี่กระบอก แม่งกะจะล่อผมตาบอดเลยทีเดียว เขี้ยโหดไปว่ะตัวนี้เจอคนเล่นตึงๆเนี่ยจะโหดโหดกว่านี้อะทุกคน ไม่ไหวนะตัวนี้ใครจะจุกก็จุกละ
ชอบเธอมาก็นานแล้วนะ You beautiful ยังกับปานดาราเมื่อไรจะบอกให้ฉันนั้นไปหาฉันนั้นจะทำให้สมปรารถนาฉันชอบเธอมาก็นานแล้วนะ You beautiful ยังกับปานดาราเมื่อไรจะบอกให้ฉันนั้นไปหาฉันนั้นจะทำให้สมปรารถนา